Say hi ค่ะ นี่คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะ น้องชนินค่ะ
สวัสดีครับผมชนินนะครับ จากเยอรมันครับ
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
ก็ <laughs> ยินดีที่ได้มาเจอพี่แจ็คและก็ร่วมเดินทางด้วยกันกับพี่แจ็คและก็น้องมี่นะค่รับ
ใช ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะไปเที่ยวกระบี่ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมือง
ดอนเมืองค่ะ
นะครับ
ตอนนี้เรา แจ็คกี้พาทัวร์นะคะ เดี๋ยวแจ็คกี้จะพาทัวร์ค่ะ เราเข้าร้านอาหารจีนนี้ดีกว่าปะ
เอาเลยใช่ไหมพี่
เออ อันนี้เอาเลยเอาเลยน่ากินเนี่ย โอเค
พี่ เช้าพี่ยังไม่ได้กินเหรอ
มันต้องกินน่ะนินไม่งั้นไม่รอด เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะอืมเขินทำไมไม่ต้องเขิน
โหเขินนะพี่ตายแล้ว ไม่รู้ว่าต้องมาเป็นดารา
เป็นดารานะ
<laughs>
จะบอกว่าไปเจอนินครั้งแรกที่ฮัมบวกนะนินเนาะ
ใช่ไหม
ฮัมบวกไปเจอกันที่ฮัมบวกก่อน
จริงเหรอ เราไม่เจอกันก่อนหน้านั้นเหรอ
ไม่ไม่ไปเจอที่ฮัมบวกเลย
ที่ เออก็จริงถูกใช่
ไปเจอฮัมบวกแล้ว
ยังมีรูปเลยพี่
เออ แล้วไปเจอฮัมบวกเสร็จนะ
รูปที่ไหนเสื้อกล้ามแล้วพี่อยู่ระเบียงแล้วพี่ก็ผมฟูๆอ่ะ
เออเออเออพี่อยู่นะ
<laughs> อุ้ย
อุ้ยซาลาเปาเห็ดน่ารัก
เห็ดเหรอ ฮะดูเหมือนเห็ดเลยอ่ะพี่
เก๋ไหม นี่ น่ารักนะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้ดูซาลาเปาเห็ด
ซาลาเปาเห็ดนะครับนี่หน้าตา
นี่จ้า จะกินแบบว่ากินอาหารเช้ารองท้อง กินไปก่อนก็ได้กินด้วยกัน
โอ้โหนี่ไม่ไหวแล้วพี่นินกินซาลาเปาจากที่บ้านมาแล้ว
เหรอ เออ แล้วจะบอกว่านินเนี่ย น่ารักมากตอนไปเที่ยวนางก็ช่วงหยุดช่วงพักเบรกนางไม่ไปกินข้าวเนาะ พาพี่ไปเดินเที่ยวแบบในเออในฮัมบวกนางน่ารักมากนางบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวว่าหนูไม่กินข้าวเลยเดี๋ยวหนูพาพี่เดินเล่นในเมืองก่อนเนาะ
ถูกต้องค่ะ ในฮัมบวร์ก ใช่แอบโดดงาน ได้ถูก
พอหมดเวลาเบรกปุ๊บก็กลับเข้าออฟฟิศไปส่งนางที่ออฟฟิศทำงานเลิศมาก
กลับเข้าออฟฟิศต่อ <laughs> จำได้ด้วยโอ้โห
จำได้ ไปมาแล้วนะออฟฟิศยูเซรีนที่ไอเนี้ยที่ฮัมบวกอ่ะไปด้วย
อ่ะจริงเหรอไปด้วยโอ้โหพี่แจ๊คความจำนินลืมไปหมดแล้วนะเนี่ย
จริงเธอพา
นินรู้แต่ว่า
พาไปถึงออฟฟิศเธอนุ่น
นิน นินรู้แต่ว่าเดินกับพี่อ่ะรู้สึกก็แบบเอ๊ะทำไมผู้ชายก็มองฉันจังเลยอย่างเงี้ย
ก็สวยอ่ะ ก็ฉันสวยอ่ะ
เอ๊ะเขามองเขามองฉันเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่า
มันมันอีกแล้วมันอีกแล้ว
เขามองพี่แจ็คนี่เองใช่ไหม
นี่ ชนินชนินเอ่อจำตอนนี้ได้ไหมที่แบบว่าไปบ้านพี่ปุ้ยกันนะเนาะแล้วไปทำกับข้าวอะเนาะพี่ปุ้ยบ่นใหญ่เลยกับข้าวไทยกลิ่นแรงบอกอุ้ยตายหนู
โอ้โหกินกันแหละ กับข้าวไทยมาก
หนูเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆปิดบ้านก่อนปิดบ้าน
<laughs> พี่ปุ้ยก็สบายดี
เออคิดถึงพี่ปุ้ยนะคะ
อายุก็ เกษียณแล้วเจ็ดสิบเกษียณมาสองสามปีแล้วพี่
หรอ
ใช่แกก็แบบเอ่อส่วนใหญ่แกก็จะมาทุกๆสองปี
หรอเออ
แกเกรงใจญาติแก
ทริปไปกระบี่กันจ้า
ใช่ครับ ไปอ่าวนาง
ไปกี่รอบแล้วนี่
ห้ารอบแล้วจ้ะ
เออห้ารอบแล้วนะจ๊ะ สนามบินใหม่นะคะอย่างเลิศมาก นี่จ้าดู เออสวย
เนี่ย
นี่นะคะมาถึงแล้วนินบอกว่า ไม่ใช่ด้านนู้นอ๋อเหมือนกันเหรอ
ได้จ้ะ
เออ สนามบินใหม่อลังการมากค่ะ
ใช่ ดูสะอาดสะอ้านดูแบบ สะอาดดู modern นะฮะ
ฟังคนที่อยู่เมืองนอกบอกว่าไงฮะสนามบินเป็นไงฮะ
modern
modern แล้วก็บอกเลยว่าเย็นมาก
เย็นเปิดแอร์เย็นมากเหมือน阿拉斯ก้า
เออ ที่เมืองนอกยังไม่เย็นขนาดนี้ นี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปรับกระเป๋ากัน
กระเป๋ากันนะครับ
ดิฉันโหลดค่ะ
สองคนมีเด็ก เป็นรถใหญ่ใช่ป่ะ
At gate number four, gate number four, immediately, thank you.
ขึ้นรถบัสไปจ้ะ จบจบ นี่ตัวดีบอกให้นั่งแท็กซี่ก็ไม่นั่งเสียหกร้อยอยากคันอยากจะนั่งรถบัส ดูเด้นางบอกว่า ไปรถบัสเถอะเจ้เผื่อเก็บตกหลังเลนเผื่อมีผู้ชายหล่อๆจะได้แอลบนรถบัสมีที่ไหนแล้วมีแต่ชะนีเต็มรถไปหมดนี่ดูสิ
ใช่ ถูก
ฉันก็เลยต้องมานั่งรถบัสนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ดูซิเอามาดามมานั่งรถบัสเนี่ยดูซิ ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยสนิงเธอ
แหมเจ้นี่เราเที่ยวแบบฝรั่งไงเราก็ต้องลุยๆ ใช่ไหมครับอืม
นางเป็นฝรั่งไงนางอยู่เมืองนอกนางเอะอะนางก็จะไปแบบ
เออคนเยอรมันเขาก็ต้องแบบ active
เออนางก็จะแบบว่า
ติด ลุยๆ ใช่มาแท็กซี่
อยากจะมาตรวจเช็ค transportation เมืองไทยเหรอฮะระบบขนส่งมวลชนเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ เป็น environmental friendly
อือหือ element
อืม ใช
elemental ไป่อีก environment ไปอีกงงไปหมด
ลดโลกร้อน
ภาวะยั่งยืนเหรอทำให้โลกยั่งยืนขึ้นเหรอ
ลด ลด ลดโลกร้อน
environment นะ
เห็นหรือเปล่าที่มาริบูเกิดอะไรขึ้น
เออเออเออ
เพราะโลกร้อนนะคะ
แต่รถเป็นพลังงานฟอสซิลนะ ถึงแล้วจ้าทุลักทุเลทัวร์มาก
ใช
ครั้งหน้าไม่เอานะองค์หญิงนั่งแท็กซี่นะ
่ <laughs>
พาองค์หญิงมาไหนไม่รู้ปะเราเดินไปเลยค่ะ
เราก็ มาถึงแล้วนะครับที่
มาถึงแล้วจ้า หาอาหารกินก่อนนะหิวยังไม่ทันเช็คอินเลยไปตรงไหนอะนิน
มันยังไม่ห้องมันยังไม่เสร็จด้วยแหละตรงเนี้ยเจ้มัน
ปะ ยังไม่เช็คอินนะคะไปกินอาหารก่อนเพราะว่าหิวมากเลยกลางวันยังไม่ได้กินโอ้ยตรงนั้นไงมันเหมือนมี shopping compound อยู่ตรงนั้นน่ะนิน ระวังรถเด้อข้ามฝั่งเลยปะ
ปาก
นี่เธอไม่ใช่เยอรมันนะเดินแล้วเลยไม่ดูรถไม่ได้นะ เดินหาของกินก่อนนะคะ เออมีบ๊ายบายด้วยน่ารัก
นี่แม่
แหม มาเอาโต๊ะเด็กเลยนะ
โต๊ะเด็กอะไรโต๊ะผู้ใหญ่
ลายกาดมากเธอ ย้ายโรงแรมมันเกิดขึ้นนะคะโรงแรมแรกไม่ work ค่ะ เก่า ชนินชนินไฟจนย้ายโรงแรมนะจ๊ะอยู่ไม่ได้โรงแรมเก่า
ชนินอ่ะพิมพ์เข้าไปน้องชนิน
room tour นะคะห้องใหม่ค่ะใช้ได้กว่าเดิม
ยินดีต้อนรับนะครับ
โอเคแล้วเออ
สู่บลูโซเทล
หอมสะอาดนี่คือห้องที่เราจะนอนคืนนี้นะคะที่กระบี่ โรงแรมแรกไม่ไหวจริงๆดิฉันนอนไม่ไหวจริงๆอย่าหาว่าดิฉันเป็นคุณนายนะดิฉันอยู่ไม่ไหวจริงๆนี่ค่ะเรามาดูนะคะห้องอยู่ชั้นล่างแล้วก็ติด mini pool ค่ะนี่ค่ะ ลงลงลงไปเลยค่ะ mini pool ของเรามี mini pool ส่วนตัวนี่ค่ะลงไปเลยค่ะเชิดเชิด จบจบไป นะฮะ แล้วเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำโอเค ถึงจะเป็นห้อง superior แต่มันควรต้องเป็นอย่างนี้กลิ่นหอมสะอาดสะอ้านนี่ เห็นไหม นี่เธอดูห้องน้ำ เออมันต้องเป็นอย่างนี้นี่บัตทงบัตแท็บมันต้องเงาวิบอย่างนี้ นะฮะ จบๆนะคะ นี่แหละค่ะคุณค่าที่ฉันคู่ควรเท่านั้น
ใช่ดูสินี่ก็เป็นหนังนะคะ
นี่ เออรองทงรองเท้าเห็นไหมดู
รองเท้าหนัง
amenity ของเขาซะก่อนนี่เออเป็นหนงเป็นหนัง
ดูนะคะ มีกระเช้า
มีกระตะมีตะกร้าหมากด้วยไว้สำหรับไปแบบ ไปชายหาดเออเลิศ
แล้วก็มีชุดอาบน้ำด้วยนะคะ
เออมี bathrobe ให้เออเลิศ
อือหือ
นี่ค่ะน้องสาวเพิ่งมาถึงจากภูเก็ตหลังจากปฏิบัติการล่าท้าผี <laughs> เปลี่ยนโรงแรมกระทันหันขอบคุณชนินนะคะในการไฟเพื่อให้ได้โรงแรม
หมดพลังวัน
การ
ประสบการณ์สูงมาก
นี้ ใช่
เออนางไฟเก่ง
เชื่อฉันฉันทำได้
แต่โรงแรมไม่ได้เลยโนเลยเปลี่ยนโรงแรมใหม่ค่ะ
ไม่แต่ว่า แต่จริงๆแต่มันต้องของมันต้องเน่าด้วยไงเราถึงจะวีนได้เข้าใจปะ
เออ เพราะว่ามันไม่ได้จริง
ถ้าของมันดีแล้วเราไปขอเปลี่ยนเงี้ยมันไม่ได้หรอก หรอเออ
ระวังระวังชนิน
คืออันนี้มันเหมือนกับแบบเธอเปลี่ยนใจเพราะไม่แบบอะไรนะไม่ไม่พอใจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่อันนี้คือของเน่าไง
อันนี้เดินในอ่าวนางนะคะแล้วไปหาสตรีทฟู้ดกินกันค่ะ
อยากทำอะไรมีเที่ยวบนบกหรือว่า
ค่ะนางมากินอาหารตรงนี้ก่อนแกงแกง
อร่อยนะ ไม่อร่อยไม่จ่ายเงินนะ
นะ
ขอช้อนซ่อมนะคะ
นี่ค่ะมาแล้วค่ะอาหารกินสตรีทฟู้ดไปก่อนนะคะเพราะว่ามาดึกร้านอาหารเป๊ะกินไม่ได้จ้ะเพราะว่าเออเห็นไหมล่ะนางหิวนางจัดใหญ่เลยเพราะว่านางเพิ่งลงมาถึงจากภูเก็ตมาถึงนี้ตอนสามทุ่ม
เออแล้วนี่กินกลางวันมาหรือเปล่า
เครื่องลง เครื่องลงห้าทุ่มเอ่อห้าโมงครึ่งเลทนิดหน่อย
เลทไหม
เกิดความปั่นป่วนนิดนึงจองรถก็ไม่ได้รถเพราะว่าเกิดปัญหากับบัตรเครดิตเลยต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่
วุ่นวายไปหมดวันนี้
แล้วได้สรุปได้จองแพงกว่าเดิม
เออ
แพงจะได้
อันนี้คืออาหาร local นะคะหมี่เหลือง
เพื่อนคนใต้เคยแนะน
ก็ feel แบบ feel แบบกอเล็งที่เราไปกินที่มาเลนั่นแหละฉันว่านะ
อืม ำอร่อย
อร่อยกว่าเหรออร่อยใช่ไหมฉันว่าก็อร่อยกลิ่นมันดีอยู่
หอมกระทะมาก
อืม
อร่อยที่นี่ลองชิมดู
ชนินเป็นไงมั่งกะเพราดูว่าเขาผัดแซ่บอยู่นะร้านเนี้ยกลิ่นดีนะนี่นี่นี่นางกินหมี่เหลืองกันแต่ฉันว่าหมี่เหลืองกลิ่นดีมาก
อร่อยเลยอืมแต่ต้องใส่มะนาวไปนะ
อร่อยไหมชนิน ดีใช่ไหม
อร่อยครับ
เออ
สายอะไร
เหมือนกัน
ใต้อะไร
ใต้กันเหมือน
มาสั่ง
ยะ
กันใต้ทุนี
โรต
ใต้
มาสั่ง
บ้าน
ใต้อะไรยะ
โรตีเนี่ย ก็กินโรตีนะ
คนใต้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
ได้เหรอ
คนใต้เหมือนกัน
ใต้
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเออ
ได้ ได้นิดหน่อย บ้านมาจาก
ชวนน้องเขากิน
กรุงเทพ
คนกรุงเทพ
โมบ้า
<laughs>
นี่เหมือนเลยล่ะ
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
โอ้ย
อ๋อรู้เหรอแหมอุตส่าห์ปลอมแล้วนะ
แต่ว่าอยู่เหมือนคนจีนเลยนะอยู่วันนี้อยู่ไม่เหมือนคนไทย
ใช่ไหมเขาก็ว่าเหมือนคนจีน
ใครๆก็บอกว่าเป็นคนจีน
ใช่
ก็เวลาไปวัด
เตรียมน็อกแล้วใช่ไหมน้องน้องจะเตรียมน็อกแล้วใช่ไหม
ไปวัดพระแก้วกูก็โดน
ฮะ
จะเตรียมน็อกแล้วใช่ไหม
โดนไล่ให้ไปขึ้นแถว
บอกเห็นเป็นคนจีนเตรียมน็อกราคาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เนี่ยหนูเขียนป้ายเรียบร้อย
เออ อ๋อแล้ว
อ่
แล้ว
ขายเท่ากันใช่ไหมคนไทย
า
ใช่
คนนั่น หนูอันนี้อะไรดำๆอ่ะ
ไหนอะ
แมลงเหรอ เนี่ย
ไหนอะ
นั่นแหละอร่อย
เนี่ย
อ๋อไม่ใช่
อร่อย
อ๋อ
อ๋อมันเป็นอ๋อ
น่าน่าน่า
เออ
นา
น่าจะเอ่อ
อ่าอ่าไม่เอาดำๆนะไม่เอา
แป้ง
น่าน่าจะตากมันอันเนี้ย
ดำอ่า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 
แซวนะแซวเก่ง
แค่นั้นเข้าร้านร้านคนปลอดภัยไม่มี
มาซื้อทัวร์นะคะแต่
หรอ
กัน
ตอนนี้เล่าเรื่องให้ฉ่ำเลย
เลย
มีอะไรก็เรียกนะ story นิดนึง
เอ
สาลีอะไรขาย
กระบี่ยาย
อ
ทัวร์ซิเร็วๆลุยป่า
ขายทัวร์นะแต่ขายทัวร์เก่ง
นี่ต้องไปกิน
มาได้วันนี้เนี่ยค่ะ
ต้องเขาแนะให้ไปกินร้านหมูกระทะของเจ๊น้ำ
อ่าเรือนทิพย์ เออลองไปสักหนึ่ง
ร้านอะไรนะ
อ๋อเรือนทิพย์เหรอ
เจ๊น้ำเพื่อนรู้จัก
เรือนทิพย์
เรือนทิพย์ก็อร่อยแล้ว
อยากกินอาหารใต้
กระทะน้ำสะอาด อาหารใต้ก็ไปเรือนทิพย์ อาหารใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
หรอ
แกงไตปลาน้ำพริกกุ้ง
งั้นเรือนพัก
สตอ
เสียบ แล้วก็พวกสตอพวกอะไรมีเยอะแกงส้มปักใต้
อืม
ใช
แกงเหลืองอร่อย
่
เผ็ดๆเลย
เรือน
อันนี้
นะ
ทิพย์เนาะ
บางทีก็นั่งนั่งถ้าอยากกินแกงแกงร้านอาหารอย่างนั้นมันต้องหาที่ร้านอาหารมันก็ต้องไปกินที่ร้าน
แถวนี้ไม่มีหรอก
ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอร้านอาหารใต้เนี่ย
ขายแต่พวกฝรั่งหลอกฝรั่ง
ไม่มี
ไม่มี
ปลอมใช่ไหม
ไม่ไม่
เลย
มีร้านปลอม
อาหารไม่ใช่ปลอมหรอกเป็นอาหารแบบรสแบบ จืดชืดแบบประมาณแบบไม่แซ่บ
เออไม่แซ่
ไม่แซ่บ
ก็เมื่อกลางวันกินข้าวผัดแหนม
บ
ใช่ไม่อร่อย
ไม่โอเลยอ่ะ
เออ
จะบอกว่าจองแพ็กเกจสี่เกาะนะคะ
อืม
สี่เกาะ
ราคาดีมากจะไปดูปลาเค็มตากแห้งมีไหมคะฝรั่งหล่อ
ค่ะ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ๆ
ขอขอ
สาวได้สาวเอา
หรอ ว้าย
ขอเรือที่ฝรั่ง
แล้ว nude beach nude beach มีไหม
เยอะๆนะ คะ
เดี๋ยว
nude beach
เออฉันไป
อะไรนะ
แถวนี้มี nude beach ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีแล้ว
เอาไปลำที่ฝรั่งแซ่บๆนะ
มาช้าไปต้องมาประมาณสามสิบปีที่แล้วอะ
เอา
อ๋
อ๋อใช่
อ๋อแก้
มี
ไหม
ผ้ากันฉ่ำเลยใช่ไหม
อ
ฉ่ำได้เห็น
ฉ่ำเลยเหรอ
นี่ลงทุนน่ะนั่งเรือไปดูนะ <laughs> อยากเห็น
โอ้โ
โอ้ย
ห้า ห้า
ห
เพื่อไปไปค้างเลยนะ
สิบบาท ห้าสิบบาทเมื่อก่อนก็แพงแล้วนะ
อุ้ยค้างด้วยเหรอคะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนบังกะโลมันที่ได้เลยอ่ะคือเราร้อยนึงตอนนั้น
เออเออเออ
ว้ายเออ
อ๋อ
เออเออ
ถูก
ร้อยมากบางบางที่ก็ห้าสิบบาทสมัยก่อน
อืม
อืม
แล้วถ้าอยาก
แล้วไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ตอนนั้นไม่กล้าไม่กล้าแต่แต่พอ
ทำไมถึงไม่กล้าคะ
เขินอยู่ไง
ตัวตัวเล็กหน่อยค่ะ
อ่
ตัวเล็กหน่อย
ตัวเล็
า
ไม่ฝรั่งเขาด้วยด้วยด้วยความที่ฝรั่งเราเห็นเราเป็นเด็กเขาจะไม่ค่อยทำอะไร
ก
อ๋
เรา
อ๋อแล้ว
เขาจะให้
อ
ดูนี้นี่สนใจมาก
เกียรติอ่า
เขา
พอบอกว่าฝรั่งแก้ผ้านี่ปากสละอีเลยนะ
อ๋อหรือว่านี่หล่อนมาไทยหล่อนต้องกินคน
ไม่ไม่ใช่
local นะ
อ๋อเหรอ
เออ
อยากอยาก
<laughs> กินกันนี้
เออ local มีไหม
กินปาก ไม่ได้นะเพศเดียวกันห้าม
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า
local ล่ะมีไหม local เสิร์ฟให้น้องหน่อยน้องอยาก
เฮ้ยฉันเอาฉันกินอินเดีย
ไม่
กินโล
เมื่อกี้แล้วกันนะ
ได้
โก้
อยากถามตัวเองว่าเขาเอากันตรงไหน
<laughs> คุณจริง
จริงเลย
ตูดก่อน
กาก
ฉันหั่นเร็วกว่า
มันไม่มีเหมือนเมื่อสมัย
กักม
กาก
สมัยก่อนอ่ะนั่งหน้าหาดอย่างเงี้ยมันได้แต่
าก
ใช่ไหม
ไม่มีแล้วเขาไม่ต้องเออไปนั่งตั้ง
ไม่มีแล้วเนาะบาร์เกย์อะไรก็ไม่มีเนาะตรงเนี้ย
บาเกน
ไม่ไม่ work ทำแล้วไม่ work ไม่ work จริง
อ๋อเคยมีคนทำ
มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ทาง
ๆอ่ะ มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ที่ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นสถานที่ท่อง
เขาเป็นแบบ
เคยมีพยายามเปิดสองสามครั้งก็ต้องปิดไป
เที่ยว
ไป
เพราะไม่ work ลูกค้าเกย์ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ไม่เป็นไร
อ่าต้องมา random เอานี่ก็ต้อง random เอากว่าจะได้
โอ้โห